เสมอไป3-3ในเกมที่แล้วเกม ส่วนทางด้าน The Dark Area เนี่ยเกมที่เจอกับฟรีดอมแล้วก็แพ้ไป1-3โอ้เกมที่แล้วเล่นหลุดฟอร์มไปอย่างน่าเสียดายครับ The Dark Area เกมนี้มาเจอกับ CM ไปเรื่อยแม่น่าจะสนุกครับเกมคู่นี้ CM ไปเรื่อยวันนี้ก็ตัวผู้เล่นชุดใหญ่ก็ยังอยู่กันครบครับเป็นผู้เล่นตัวจริงครับ CM ไปเรื่อยเช่นเดียวกับทางด้าน The Dark Area ครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับเกมนี้ น่าจะสนุกครับ 20 นาทีครึ่งแรกครับเริ่มแล้วครับเป็นทางด้าน The Dark Area ได้เคลียร์ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ โอ้แล้วจ่ายมาลูกนี้ ไม่ดีครับ
น้องบอลได้น้อง หิวเลย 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 กินแม่งโคตรเตะแล้วหมูมาม่า
แล้วอย่างขอกันสั้นๆครับเสียไปเรื่อยก๊อฟ
กินอะไรไปสั่งกันเอาเองเลยนะแล้วเดี๋ยวพี่บอกเขาพี่ไปจ่ายตังค์
สิง โอทางด้านซ้ายครับเสียไปเรื่อย โอ้แล้วทิ้งมาจังหวะนี้พยายามจะให้เคฟ The Dark Area บุกขึ้นมาแล้วลุย3คนจังหวะนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายยังแย่ทิ้งออกมาได้ครับแซนแล้วจะสวนกลับครับเซียไปเรื่อยบอลออกมาซ้ายโน้ต ล็อกกลับมาโดนเหนียวไว้จังหวะนี้ใช้มือต้องระวังครับแม่ ไปใช้มือเหนียวไว้ครับ เสียท่าเลยจังหวะสักครู่ล็อกกลับมาโน้ตความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างจะสูงอีกคนหนึ่งครับโน้ต เป็นกองหน้าตัวเป้าของทางด้านเซียไปเรื่อยครับ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้ ถึง โอ้แล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับแม่บอลสุดท้ายน่าจะฉลับออกหลังครับ เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ เตะมุมแล้วตรงกลางไม่ได้ครับโอ้โหเสียไปเรื่อย จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นก๊อฟครับอยู่ในกรอบเขตโทษครับ หมิง โน้ตหากกลับมาหมิงตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ชันแลบออกข้างครับ จะประกบห่างไม่ได้เหมือนกันครับตอนนี้สำหรับทางด้าน The Dark Area โน้ต ย้อนกลับมาหมิงตั้งไม่มีใครเข้าแล้วลองยิงอัดมาดูครับ เนี่ยจังหวะจับบอลครับไม่มีใครเข้าไปกดดันครับทางด้าน The Dark Area ยืนปักหลักกันอยู่ในแดนตัวเองครับ ก๊อฟอุลกระโดดกลับหลังมาไม่ดีหรือเปล่าครับแซงยังเตะทิ้งมาได้แล้วเคจับบอลไม่อยู่ครับ The Dark Area โอ้ดูครับ The Dark Area วันนี้ถือว่า วันนี้ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้เลยครับ The Dark Area หมิงให้มาจังหวะนี้ โน้ตบังอยู่แล้ว โอ้จังหวะสุดท้ายครับ
โอ้โหทุ่มเกือบโอ้โหทุ่มได้เฉยเลย
เล่นสั้นเลยครับเสียไปเรื่อยไหลมาซ้ายครับโอ ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับซานหมิง เคแล้วหมิงจังหวะนี้ยาวเกินไปครับแต่ยังตัดบอลต่อได้แล้วกรรมการ ให้ฟาวล์จังหวะนี้ ดูเหมือนจะเปิดปุ่มเข้าไปครับ มีคลิกจังหวะนี้ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบครับเดอะดาร์กแอเรีย แล้วลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับเสียไปเรื่อย โอ้แล้วเปิดยาวมาโอ้โหโน้ตจังหวะสุดท้ายจับได้อีกนิดนึงครับแต่ว่า เก็บบอลไม่อยู่ครับ แล้วเล่นเร็วเลยครับเดอะดาร์กแอเรีย เอาเปียวจ่ายมาไม่ดีครับเคดักบอลได้ไหลมาตรงกลางโน้ต เตียว ดูครับแล้วคืนจังหวะนี้ตัวลุม3คน ดักบอลมาได้ก๊อฟขวางสนามมาทางซ้ายครับเค จะหลบแม่ดูครับลูกนี้ไม่ผ่านครับทางยังดีครับ The Dark Area ยังแหย่ทิ้งแล้วก็ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ CM หมิงกระโดดต่อ เตียว ก๊อฟ ดูครับไปกับบอลได้ดีครับก๊อฟจังหวะนี้ตรงกลางแล้วหลอกสวยครับจังหวะนี้แค่ยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่แล้วหลอกกัน3คนครับ CM ไปเรื่อยแม่จังหวะนี้ถือว่า เข้าขากันจริงๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ เป็นโน้ตครับข้ามบอลหลอกให้หลุดขึ้นมาทางซ้ายเคก่อนที่จะยิงหลุดออกนอกกรอบเองครับ
เยี่ยมไม่โม้แหละ ทำไงต่อ สวย
เตียวเคส ให้ทางซ้ายครับโม
ใจเย็นค่อยๆต่อก็ได้บอลอยู่ที่เรา
ดูครับ ผู้เล่นของ CM ไปเรื่อยตอนนี้ก็ขึ้นมาเพสซิ่งสูงเลยครับเคส แต่งทางขวามีเพื่อนเติมขึ้นมาจังหวะนี้เล่น 1-2 แล้วยิงหักเข้ามาเสาแรกไม่ตรงกรอบอีกครับถือว่าเล่นกันได้ดีครับจังหวะนี้
ดีโมดีมากโม
เล่น 1-2 กันครับทางด้านขวาแล้วก็ก่อนที่จะจบด้วยการยิงครับ The Dark Area แต่ว่าจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ โอ
ตามไปเลย
แซนหมิง ฟาวมาทางขวา ก๊อฟ นี่ครับไม่มีใครเข้ามาเอาบอลแล้วจังหวะนี้ก็เปิดลึกขึ้นไปอีกครับ เสียเปิดขึ้นมานี่เกือบจะไม่ดีครับจังหวะนี้ยังแก้ไขออกมาได้ครับเคสฝ่ามาทางซ้ายครับโม แต่แล้วจังหวะแรกฟาวไปลูกหนึ่งปั๊มบอลได้ครับก๊อฟ แล้วไปแย่งบอลกลับมาโมยิงลูกนี้โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับทันแหลบออกข้างครับ ยังเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาทุ่มลึกมา CM โน้ตเก็บบอลได้ครับแล้วจะสวนกลับครับฝากออกมาทางซ้ายครับ แล้วจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูครับ The Dark Area จังหวะเมื่อสักครู่เป็นเปียวครับ สำหรับใครที่ตามผลฟุตซอลโลกอยู่ครับตอนนี้ไทยนะตกเป็นฝ่ายตามหลังทางด้าน สเปนไปแล้วถึง2-0ครับ เอาแล้วจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับ บริเวณวงกลมกลางสนามครับแทนครับอยู่ที่บอล เกมที่แล้วครับ ยิงประตูช่วงทดเจ็บมาแล้วครับสำหรับแซน ก็ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับตีไปเรื่อย ยิงไกลมาก็ไม่มีอะไรครับแม่เสียดายไอเดีย ยิงบอลยาวบ้างครับ อู้จังหวะนี้แม่เข้าไม่ถึงครับหมิง เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูของ The Dark Area ครับ เสีย เล่นสั้นครับ ข้ามมาทางซ้ายจับบอลแรกไม่ดีครับเปียวแล้วเสียให้กับเซียไปเรื่อยครับ สายลุกช่องมาโน้ตเนี่ยพลิกจะแต่งหลบจังหวะแรกครับไปได้ด้วยครับทางซ้าย สุดเส้นยังไม่ให้ไม่ได้แล้วตัวลุมสองคนจังหวะนี้ ไปนอนเล่นครับแม่นี่ผู้ตัดสินให้ลูกฟาวล์จังหวะนี้ มาเสียฟรีคิกระยะนี้ครับมุมอาจจะไม่มีก็จริงนะแต่เดี๋ยวจะต้องดูว่ามีลูกสูบหรือเปล่าครับ หมิงครับอยู่ที่บอลไหลย้อนกลับมาแซนตั้งป้อมแล้วยิงยัดมาก็ชันแล้ว แล้วก็ลึกมาตอนนี้ผู้สาตูออกมาเล่นแล้วก็ปล่อย รับสบายๆครับ เก็บได้ครับเคตรงกลางจังหวะนี้ไปทางซ้ายครับเสียไปเรื่อยเค สุดเส้นโอ้จะหักกลับมาลูกนี้ก็ทับบอลออกหลังครับ และด้านข้างสนามจะมีการเปลี่ยนตัว2คนครับสำหรับ The Dark Area ให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ จะถอดใครออกครับคนหนึ่งเป็นรัฐครับ เบิร์ดครับจะลงมาเสริมครับ อาจจะมีเปลี่ยนตัวอีกคนครับ CM ให้กรรมการให้เล่นใหม่ครับจังหวะเมื่อสักครู่ จะถอดโอออกครับ เป็นเตะมุมแล้ว ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับสิงห์ อุดลงมาสัมผัสบอลแรกเกือบจะไม่ดีแต่ยังแก้ไขได้ครับ ให้จังหวะนี้ฉลับออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มครับ โมทางด้านซ้ายครับ The Dark Area ไหลทะลุช่องจังหวะนี้โอ้โหให้นำทางเพื่อนเยอะไปนิดนึงแต่ยังเก็บได้ครับเปียว ปั๊มบอลกันจังหวะสองคืนกลับมาโมตั้งแล้ว ดูครับเบิร์ดไหลมาขวาหนึ่งทันหรือเปล่าเก็บได้มุมธงล็อกหนึ่งจังหวะ แล้วยิงเสาแรกลูกนี้ไม่มีอะไรครับแม่เข้าซ้อมหรือเปล่าคือเล่นเร็วเลย ป๊อป โน้ต โอ้จังหวะนี้ให้ไม่ดีครับ The Dark Area เก็บได้ทางขวาหนึ่งตั้งต้องแล้วยิงยัดลูกนี้แม่รับไม่อยู่ครับ จังหวะสองอู้ยิงไม่ใช่อู้เดียวเองแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับ โอ้โหนี่ครับยิงสองจังหวะซ้อนๆของ The Dark Area เกือบจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันครับจังหวะนี้
สามเหลี่ยมสองเหลี่ยม โอ้แม่งโอ้โหแม่งยอมแม่งเลยเรื่องเหนียวจริง
ป๊อปมาเองครับจังหวะนี้แล้วให้มาตรงกลางเค ทางขวา หมิง แต่แล้วยิงลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหยิงเฉียวเสาไปนิดเดียวหมิง โอ้ยังคงทำอะไรกันไม่ได้ครับเกมผ่านมาเกือบจะ13 นาทีแล้วครับ เกมระหว่าง The Dark Area กับทางด้าน CM ไปเรื่อยครับเสมอที่0-0ครับ โม เปียว ล็อกหนึ่งจังหวะนี้ดูครับให้ขนาดขึ้นมา แล้วฝากบอลมาทางขวาลูกนี้ก็น้ำหนักไม่ดีครับแม่แรงเกินไปครับ
โม ลงไปไม่มีตำแหน่งไม่ต้องลงไปนะ
หมิง เดี๋ยวหมิงก็เป็นตัวเชื่อมเกมตรงกลางของ CM ไปเรื่อยครับ โอ้แล้วขวางมาทางซ้ายลูกนี้ไม่ทันครับโอ้ป๊อกพยายามจะ ฝากให้เพื่อนทางด้านซ้ายที่เติมขึ้นมาแต่ว่าจังหวะนี้น้ำหนักมันแรงเกินไปครับ เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆแล้วแม่ลูกเกมก็ยังคงสูสีครับเกมส่วนใหญ่ก็สู้กันในแดนกลางครับสำหรับทั้งสองทีม
ลงไปล้วงบอลข้างล่างตำแหน่งมันก็ไม่มีเลยเล็ก
เคฟขวาทางขวาหนึ่ง เปียว จังหวะนี้จ่ายไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับโน้ตจังหวะนี้ก้มหน้าวิ่งมา เนี่ยเท้าไม่ถนัดครับมันเข้าเท้าขวาแล้วแม่ โน้ตเนี่ยถนัดเท้าซ้ายครับปกติ เบิร์ด ล็อกหนึ่งจังหวะ ย้อนกลับมาเคฟตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแม่ชาร์จนานไปหน่อยครับ
โมติดเขาเลยติดเขาเลยอย่าห่าง
เป็นสั้นเหลือเสียไปเรื่อย หมิง
เบิร์ดมาเลยเบิร์ด
เค โอ้จังหวะนี้ตัดสินใจยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ
ไม่เปียวไม่เป็นไรเปียว
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับสำหรับ CM ไปเรื่อย ถอดเคออกครับ คนที่จะลงมาเป็นเอกครับ ถึงอ้าวแล้วไม่ดีจังหวะนี้ ดูว่าบอลถูกฉีกแต่ยังมาเข้าทางของ The Dark Area แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อ ให้ขนาดเส้นมาเอกทางขวาแล้วตู้ลงมาสัมผัสบอลแรกได้ยิงเลยครับเอก นี่เพิ่งจะลงมาใหม่เรี่ยวแรงก็ยังดีอยู่ครับ ได้กดด้วยขวาเต็มๆแล้วเมื่อสักครู่เล็งไปที่เสาแรกก็แต่ว่ายิงหลุดกรอบไปนิดเดียว โอ้ The Dark Area วันนี้เกมรุก หลายๆครั้งเนี่ย ไร้จินตนาการครับต้องบอกอย่างนั้นครับ เกมส่วนใหญ่ของ The Dark Area ก็ถือว่า โดยเฉพาะเกมรุกก็ถือว่าปกติทำได้ดีกว่านี้ โอ้เจอกับ CM ไปเรื่อยแล้วโน้ตจังหวะนี้โดนเข้าจากด้านหลังกรรมการให้ฟาวล์แม่ นี่ครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยคือบอลอยู่กับเท้าแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังครับเป็นหนึ่งครับเมื่อสักครู่น่าจะ มาช่วยเพื่อนซ้อนแล้วแต่กลายเป็นไป เข้าจากด้านหลังแล้วเสียฟาวล์ โอ้แล้วลูกนี้สำคัญเลยครับตัวยิงฟรีคิกดีๆของทางด้าน CM ไปเรื่อยเนี่ยถือว่ามีหลายคนครับ เหลี่ยมนี้น่าจะเป็นคนที่ยิงเท้าขวามากกว่า มีโอกาสจะเปิดเราเล่นเป็นลูกสูตรแซน โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้ววันนี้มีโอกาสไปแล้ว2 ครั้งครับแซน อย่างที่ได้เรียนกันไปครับ ว่าเกมที่แล้วครับ CM ไปเรื่อยตีเสมอได้จากลูกฟรีคิกของแซนครับ ช่วงท้ายเกมครับ แล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาทางขวาเปียวหากกลับมายังช่วยสกัดทิ้งออกมาได้ครับ CM แล้วเตะทิ้งมาบอลไม่ออกด้วยครับโน้ตจับจังหวะแรกได้ดี ตอบส้นมาไม่ถึงอีกครับโอ้โหนี่ครับลูกนี้ต้องทำให้ดีกว่านี้ครับจังหวะนี้ CM แต่ยังคงได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาถิง ทุ่มกลับมาเอก ก๊อฟจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อหนึ่ง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ The Dark Area ไม่รีบครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับ The Dark Area ทุ่มลึกมาตรงกลางจังหวะนี้เปียวจับแล้วยิงไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหยังพยายามจะคิดเร็วทำเร็วว่าเปียว ตรงกลางเนี่ยมีผู้เล่นของ CM ไปเรื่อยอยู่ 2-3 คนครับแม่ขวางอยู่ครับ จับลงแล้วบอลมันยังไม่ค่อยนิ่งครับเลยยิงหลุดออกนอกกรอบไปค่อนข้างเยอะครับเปียว แซนทิ้งบอลโด่งอีกแล้วครับดูว่าบอลโด่งของแซนเนี่ยความแม่นยำค่อนข้างจะมีเยอะครับ หลายๆครั้งเปิดมาแล้วได้ลุ้นครับสำหรับCMไปเรื่อย เปียว ดูว่าวันนี้ยังทำเกมไม่ได้เลยครับเปียว เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกให้กับ The Dark Area วันนี้ โม พอสั้นๆครับเบิร์ดลงมาต่อบอลครับเอาแล้วจ่ายบอลจังหวะนี้เกิดจะขาดครับยังเก็บได้ทางขวาเปียว เล่น 1-2 กับ 1ครับเปียวยังเก็บได้อยู่แล้วจังหวะนี้จะลุย2ไม่ผ่านตรงกลางกรรมการให้เล่นต่อฝากมาทางซ้ายแล้วที่จังหวะยิงโอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูจังหวะนี้ ออกมาปิดมุมให้เร็วครับ ยังได้ไปเตะมุมทางซ้ายครับ The Dark Area โยนมาตรงกลางไม่มีใครเลยครับโอ้โห ผ่านหน้าปากประตูไปหมดครับ แล้วก็เสียไปลูกทุ่มให้กับ CM ไปเรื่อยครับ
ไม่ต้องไปตำแหน่งดิโมเอาคนที่มาใกล้เราอ่ะใครก็ได้ใกล้เราอ่ะไปเคยคนนึง
ทุ่มลึกมา ตอนนี้ เริ่มจะขยับกอล์ฟขึ้นไปเล่น ตัวรุกมากขึ้นแล้วสำหรับCMไปเรื่อย เบิร์ด ดูว่าบอลยังพันแข้งพันขาอยู่ครับแล้วปั๊มบอลกันจังหวะนี้ กรรมการให้ฟาวล์นุ่มทั้งคู่
เปียวอยู่หน้าเปียว เล็กพอแล้วเล็กพอแล้วเปียวไปเอาคนนึง
จังหวะปะทะกันก็ต้องฟังผู้ตัดสินครับถ้าเกิด บางครั้งเนี่ยคิดว่าจะได้ฟาวล์แล้วไปหยุดเกมครับ หลายๆครั้งเนี่ย โอ้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วทีมตัวเองกลายเป็นเสียเปรียบครับต้องระวังครับ ต้องฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับสำหรับครึ่งเวลาแรกยังคงทำอะไรกันไม่ได้เกมระหว่าง The Dark Area กับ CM ไปเรื่อยครับ
เปียวเปลี่ยนมาเปียวเปลี่ยนมาให้โมไป
เปียว ดูครับวันนี้ยังทำเกมให้กับ The Dark Area ไม่ค่อยได้เลยครับเปิดฉลับแล้วหมิงจังหวะนี้ก๊อฟช้าเกินไปครับ เฟีย ตั้งช่องจะเปิดขึ้นหน้าฝ่าออกมาทางขวาเล่นสั้นๆครับ The Dark Area เปียวหลบมาหนึ่งครับ นี่ครับวันนี้เล่นยากเกินไปครับเปียวแล้วตักขึ้นมาก๊อฟจังหวะนี้ช้าไปอีกครับโอ้โห เนี่ยกรรมการให้เล่นต่อก๊อฟก็ทั้งคู่เนี่ย แม่ให้บอลช้าเกินไปครับ ไปคลองบอลไว้กับตัวแล้วโดนลุมสองอ้าวแล้วจังหวะนี้โน้ตหลุดเข้าขวาแล้ว จังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อ โอ้โหเนี่ยเมื่อสักครู่ถือว่ายังแม่นครับสำหรับ The Dark Area เอาแล้วกลับได้ก๊อฟ ล็อกหนึ่งจังหวะฝากมาขวาเอกตั้งป้อมแล้วโอ้โหดูว่าบอลเกือบจะออก แม่โมแย่ทิ้งออกมาก็เป็นบอลของ CM ครับ เล่นกันสั้นๆครับหลุย แต่เข้าขวาแล้วลองยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ1 นาทีครับสำหรับครึ่งเวลาแรก แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดครับหมดเวลาการ